สวัสดีค่ะ แวะกินข้าวกันค่ะ ร้านอาหารไทยในฝรั่งเศสค่ะ ร้านรักไทยค่ะ ร้านนี้อร่อยค่ะ ออเดิร์ฟของคุณสานะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะค่ะ ชอบมากๆค่ะ ดูการพันการห่อคุณสาค่ะ ปอเปี๊ยะค่ะ อาม ข้าวผัดเนื้อค่ะ ลกลักนะคะ ตำถาดค่ะ มีสตอด้วย มีปลาทู มีแหนมด้วย มีหมูยอ หมูกรอบ แคบหมู มีไข่ โอ้ my god มีขนมเส้น มีผัดหมี่ด้วยค่ะ สุดๆค่ะ ตำถาดค่ะ ไทยแท้ค่ะ ต้องมีปลาร้าค่ะ มาเป็นตอนๆค่ะ เจ้ยชอบมากๆค่ะ ส้มตำนี่เกลี้ยงเลยค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บๆค่ะ เหลือแต่กลับค่ะ เดี๋ยวห่อกลับบ้านค่ะ